สวัสดีครับ พวกเราสมาชิกกลุ่มที่ เก้า ภัยจากสารพิษและเห็ดพิษ มีสมาชิกดังนี้ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า อาหารที่เรากินอยู่นั้นอาจมีพิษซ่อนอยู่ และเราอาจได้รับเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่น สารพิษจากเห็ด
นี่คืออาการของคนที่ได้รับสารพิษจากเห็ด อาการจะมีคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย เวียนหัว ชัก หัวใจเต้นผิดปกติ ตับและไตวายเฉียบพลันในกรณีที่ได้รับสารพิษรุนแรงค่ะ
วิธีการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ รีบทำให้อาเจียนถ้ากินเข้าไปได้ไม่นาน และดื่มน้ำให้เยอะๆ หรือกินถ่านกัมมันต์เพื่อช่วยดูดซับพวกสารพิษ และสุดท้ายนะคะ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
วิธีการป้องกันนะคะ ล้างผักผลไม้ให้สะอาด ซื้ออาหารจากแหล่งที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงการเก็บเห็ดกินเองหากยังไม่แน่ใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับข่าวภาคค่ำนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวของผู้ที่ได้รับสารพิษจากเห็ดเข้าไปนะคะ หมอแลบแพนด้าเตือนอย่ากินเห็ดที่ไม่รู้จัก หลังพบผู้ป่วยกินเห็ดพิษ เข้าโรงพยาบาลรัวๆ พร้อมชี้หากอาการรุนแรงเกิดตับวายและเสียชีวิตได้ วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทคนิคการแพทย์ภาคภูมิเดชหัสดิน นักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังเจ้าของแฟนเพจหมอแลบแพนด้า ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุว่าอย่ากินเห็ดที่ไม่รู้จักนะครับ เข้าโรงพยาบาลกันรัวๆเลย ไปเผลอเก็บเห็ดพิษกินได้เลยนะครับ ตายได้เลยนะครับ ตอนนี้ผู้ป่วยที่มารักษาอาการด้วยเห็ดพิษที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน ล่าสุดก็มีผู้เสียชีวิตที่จังหวัดเลย เพราะช่วงหน้าฝนแบบนี้เห็ดก็จะออกเยอะมาก โดยเฉพาะเห็ดอ่อนที่ดอกมันยังตุมๆ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันหมด ดูไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นเห็ดมีพิษหรือเห็ดไม่มีพิษ อย่างเห็ดไข่หงส์ที่บางคนนึกว่าเห็ดเผาะหรือเห็ดละโงกหิน ที่หน้าตาคล้ายกับเห็ดระโงกขาว บางคนกินกับเหล้ายิ่งอันตราย เหล้าจะพาพิษแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและรุนแรงขึ้นกว่าเดิมอีก เห็ดพิษมีหลายกลุ่ม อย่างกลุ่มที่ทำให้เกิดภาวะตับอักเสบ เช่น เห็ดระโงก พอกินเข้าไปแล้ว จะยังไม่มีอาการในตอนแรก จะเริ่มมีอาการหลังจากผ่านไป สี่ถึงหก ชั่วโมง เริ่มคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย พอผ่านไปสัก สองสาม วัน การทำงานของตับจะเริ่มแย่ลง เอนไซม์ตับจะสูงขึ้น มีภาวะตับอักเสบ ถ้ารุนแรงอาจเกิดตับวายและเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นต้องกินเห็ดที่รู้จักเท่านั้น อันไหนสงสัยอย่ากิน โดยเฉพาะเห็ดที่มีสีสันสวยงามฉูดฉาด แล้วก็อย่าไปเชื่อวิธีผิดๆที่ให้เอาเห็ดมาต้มกับข้าวสาร หรือต้มกับช้อนโลหะ ถ้าเป็นเห็ดพิษก็จะเปลี่ยนสี อันนี้ไม่จริง เป็นวิธีที่เข้าใจผิด ถ้าพบเจอใครเผลอกินเข้าไป ให้รีบอาเจียนออกมาให้มากที่สุด แล้วรีบไปส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็อย่าเอาเห็ดพิษเข้าไปรักษาแบบฝังดิน เดี๋ยวจะสายเกินไป
แนะนำเห็ดพิษในไทยนะคะ เห็ดระโงกหิน เห็ดขี้ควาย และเห็ดหมวกจีน พวกเราขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่า อย่าทานเห็ดที่ไม่รู้จัก และเลือกทานอาหารที่ปลอดภัยค่ะ ภัยจากสารพิษอาจมองไม่เห็น แต่ถ้าเรารู้ทันเราก็จะป้องกันได้ค่ะ